มานั่งให้กำลังใจ
เราไทย ตอนนี้เวลา2 ทุ่ม
เราจะเป็นคนดัง
มาจุดเตา ถ่าน กลางทุ่งนานะแต่มันมืดมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้ยินแต่เสียงเขียดร้อง จุดกลางคืนเพราะว่า มันจะได้ไหม้กลางคืนพรุ่งนี้เช้าก็จะได้พอดีปิดพอดี
ย่าไว้แล้วคนมด
ตอนนี้แล้วคน
บางเรื่องมันเปียกหลายมันก็เปียกบ่ได้มันคิดว่าไว้บัดงามที่อยู่ถึง ยามฝน
คนผู้เดียวจะบ่เสียไปเลย
โอ้ยคนเกือบตาย
เฮ้ยบุญเป็นคนผู้เดียวเถอะ
คนแล้วอันซุ่มแม่คนหันใส่นี่เจ้านี่ตื่นกูตั้งหลายขำแยงคือ
อัน ตอน
มันบ่เห็นห้องคืออยู่น้ำหัวเลยระบบตาเจ็บเลย
เฮ็ดกูใส่หัวไปได้หัวเหนียวเหนียวคันๆนี่ว่าสิคะ เมื่อแต่ก่อนมากินเหนียว
เขาออกโทรศัพท์เลยหัวเหนียว
หัวเหนียวเขาก็สิว่าคนฐานถือเถอะเนาะเขาก็สิว่า
จุดเตากลางคืน2 ทุ่ม
คักเราค่อยบอกเพื่อนเอสเกินคัน
ควันกำลังขึ้น
เต็มเฮือนเราท่านจะสอบแล้ว
ยอดผม ใส่ได้ น้อยไม่ได้เลย
นี่แล้วนะเขามีไม้ของเราเอง
ทำไมเองบอกว่าไปวนเพิ่มหนักขึ้นเลย
ไม้อยู่ค่ะ ปลูกเองปลูกไว้ใช้สอย ใช้ทำอะไรก็ได้
ควันขึ้นแล้ว
ทำฟืนก็ได้ควันขึ้นแล้วตอนนี้
แม้จะชั่วโมงก็จะเว้าหันนะเธอหัน
8 ชั่วโมงเหรอ
นิด
ตอนนี้2
มัน
ทุ่ม
ไม่แห้งให้มันแปด
ตอนนี้ 2 ทุ่มมันสิได้จักโมงบ่นี่
3 4 5 6 1 2
ไม่แห้งแปดอันนี้มัน 10 11 12ก็คือหัน 10
3 4มีเมิร์ดมี8 ชั่วโมง
ใช้ไม้แห้งนี้ 8 ชั่วโมง
เบิร์ดไม่ดิบอยู่
8 ชั่วโมงก็ได้แล้ว
ประมาณ เก่งอันมันซุ่มอยู่ไปทางนาไม่ดีแล้วอาคารไปฟากใต้นะ
ข้ามไปฟากขุนไต้นะ
เขาเขียวทางใต้
ออกมาซิไม่ออกทางพุทธไปค่ะ
มันยังบอกอ่ะมันแห้ง
เดินนั่นก็ไผ่อะไรยุนำมันก็ไผ่เป็นทิวลงไปค่ะ
เขาไปทิวนะ
หันเด้
ควันขึ้นแล้ว
พูดจะไปเปิ้ล
สิติดเลยอายุ
ปลายไม้เนี่ยผม
น่าจะติดแล้วนะคะ
ที่บัดเมืองที่บ่มอด
ควันขึ้นเยอะแล้ว
เสียงที่มีคือบัดนี้
ไม่โชค
อายุ
ทุกคนแม่มอหรอไฟคือ
แม่เอามาอีกแม่อยู่กับลูกเห็น
ไม่ได้เต็มเฮาเลยได้ใส่แต่มันก็อย่าไหม้กันมันย่านฝ่ามันค้าง
2 ถัง
มันเที่ยวมาอยู่เลยมันจะกี้มันเที่ยวส่งแล้วมันแล้วไปเสียมดแดงนะ
มดแดงก็ได้ลุงเลยนี่
มันเฮาปิด
ดังให้มันในปิด
ไอ้โยมมันไปบ่ได้อีกแล้วคอยเบิ่ง
เบิดหวังอีปุ๋ยมาหาเห็น
ควันเยอะมากเลย สงสัยจะติดอะ
ถ้ารับโทรศัพท์โลด ทั้งควันน้อยแล้วค่อยสิโทรบอก
ติดแล้ว
โอ้ยบอกว่ามาแล้วก็บอกว่าจักเทื่อ
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดทานเว้า
ว่ามาแล้วบอกว่าจะ
ไอ้ตื้อแบบนี้เก่ง
แล้วก็โทรศัพท์ตกลง
แล้วก็เสื้ออยู่ฟืนนี่ยาย
คุณน้อยอ๋อใส่เดี๋ยวยามเผื่อมันติด
มันเหมือนอะไรน้ำนี้ได้หรอ
ว้าวน้อยน้อยเย็นเย็น
เนี่ยนี่ใส่
น้อยเรียบแลบเสียดายมันนะสวดมันบ่ได้เฝ้าก็แล้วก็อยาก
นี่สิเมื่อแต่ตีสองไปแล้วเนาะ
บอกว่า
แต่ถ้าไปใส่เต็มคือเก่าฮะ
โอ้ควัน
เต็มล้นพอทำผลได้เฝ้าเอา
มันเผื่อเป็นค่อยได้นี่
พอมันติดแล้วก็จะปิดฝาแล้วตอนนี้ครับ
จักถือกอยู่นี่ปุ้ยมาแยงข้างนี่ดู พี่ทางพี่เบิ่งดูมาดูพี่ทางพี่
มันก็ลงล็อกแหละ
เออมันเป็นค่อยแล้ว
ลงล็อกพักท่ากันพักไว้แต่มื้อเช้ายังบ่ได้ซัก มีน้ำยาปลาขนุ่มมาแล้ว ใส่อันนั้นแล้วได้เลือแต่ท่านเลย
นี่แล้วก็ยาก จะติดอยู่มั้งโอ้เป็นติดกับ
โอ้ยมันก็สิติดแหละยาย
พอแล้วแล้วก็ อย่ามันหลายอย่ามันเร่งแหละมันจะไหม้ไกล
หมดหัวคุ้ม
อันนี้บ่เฮมัน
ตื่นมาบ่มี
บักมันมีทาง
อีกจักเตานี่ยายประมาณ2-3เตา4เตาเนี่ย
ตีนยังบ่ จักเลย
มันก็ใช้ฟืนซะก่อนยามบ่เป็นยามฝน
จักแม่บ่มีฟืน
ยามมันเอาฟืนบ่ได้จังเอาถ่าน
บ่มีฟืนก็ใช้เตาน้อยจังซั่นก็ใช้เป็นเตาทั้งสองเตาเลยเด้
ก็ใช้โลดยายจะมาตะปันฟืนมัน
เตาละเดือนพุ่นดอก น้อยให้ก็ได้
ก็ใช้ถ่านนี่นั่นหั้นแหละซื้อน้ำมัน
หมดแล้วตอนนั้น
ถ้ายังใช้อยู่ใส่เครื่องละ
ก็ได้เดือนเป็นเดือน
เพราะว่าใส่สองก้อนน้อยๆมันก็ทุบเขา ไม้กับเมฆเนาะมันแก่น ควันขนาดแม่นเป็นเจ้าค่ะ
ติดแล้วเพิ่นก็เอาติดเดียว คืนนี่ก็อย่ามันดอก โลกของดู อ้อมไปทางพุ่นก็ได้ คือแบบมองแล้ว มาพี่ได้หันเหรอ
เดี๋ยวมันยังบ่ลง
มันบ่ถึก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปุ้ยปุ้ยฝั่งนี้ เออเออไป ไหนแล้ว อืม
เห็นแล้วค่อยแห้งเนี่ยหรอ
อืม
เออ
ยายบุญระบ่ลงจักเทื่อ
ไปสิเว้า
ตัวคันสิมอดแล้ว
เออพอละ
ตัวนี้มดบ่ลูกมันจะกำลังแดง
อันนั้นตัวนี้เออพอแล้วออก
นี่ควันตัวนี้งามงามควันงามขนาด
เร่งแล้วมัน
บ่ต้องไปเร่งมันหลายออกเลยเนี่ย
ควันสวยมาก
เออบ่อยากเร่งแล้วมันสิ
แสดงว่าติดแล้วพอติดแล้วเราก็จะปิดฝา ล็อกฝาไว้ประมาณ
นี่ก็ซีดี
ไม้แห้งก็จะประมาณ 8 ชั่วโมง
นี่ก็เสียวที่กันไว้อยู่นี่
ก็จะได้มาปิด จนกว่าควันมันจะใส
เขาเกิดไปสูงอะแต่พอมันแห้งใจ
ตัวนี้
อยู่จกมาอยู่
มีควันใน 2เตา
สำหรับมีตำรวจแต่ว่าแบบนี้
ถ้าบอก สิ่งที่เรียกเขาบอกว่า ต้นไม้ก็มาว่าเพิ่นนั่นฟ้าไฟแล้วก็เพิ่น ผู้ใหม่ก็มาเองเนาะ ก็โทรหาบอกกัน
ผ่านจากคือ มีเครื่องกระสอบ
แต่ว่าเราเอ๊ะเตาดินนะคะ
คนโบราณ
ไปเที่ยวเราสี่ห้าสอบ
ว่าเบิ่งบ่เป็นว่าเอา
ใหญ่บ้านถ้าเขาทิ่มเขาฮักไว้ทิ่มนะ
เราเอา มันดีเลยแข่งกันได้ทั้งแบกบ่ดอกดอกเอา
เมื่อที่แท้แต่มันบ่ติด
ก็ที่ส่องเบิ่งไหมมันบ่ติดมันก็ที่
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว กลับบ้านนอนได้แล้ว
หลายโพดนี่
เสร็จแล้วก็นอนได้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดู
เอาอันเอาหันเข้าอีกเนี่ย
เพราะว่าย่านมัน
ไม่ให้มันเมิดไวหลาย
พรุ่งนี้เช้าก็จะมาปิดเตา
อืม
แล้วบ่เกี่ยวกับที่ว่ามันอยู่นอน